เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในเกม MUGEN นั่นเองนะครับผมอ่า และในวันนี้นะครับผมตัวเกมก็ได้อัปเดตใหม่กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็มีเพิ่มมาหนึ่งปราณนะครับผมก็จะเป็น Thunder นั่นเองนะครับผมหรือว่าปราณอัสนีนะครับผมซึ่งปราณนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับ Epic นะครับผมโอกาสได้ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนสามารถสุ่มเล่นได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมการที่จะได้ปราณนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าอัปเดตมาสุดยอดมากนะครับผมผมนี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมเพราะว่าปราณอัสนีเนี่ยเป็นปราณที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดของดาบพิฆาตอสูรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปรีวิวกันเลยนะครับผมผมก็สุ่มประมาณแบบ หมดไปนะครับผมเงิน สองหมื่น เยนคือหมดเลยนะครับผมคุณผู้ชมก็ก็คือไม่ได้ใช้ spin นะครับผม lucky spin ยังเก็บไว้อยู่นะครับผมอ่ะแต่ว่าผมนึกว่า Thunder เนี่ยจะอยู่ระดับ Legendary หรือ Mythic ซะอีกนะผมแต่ว่ามันอยู่ในระดับ Epic นะแสดงว่าอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่หรือเปล่าแต่ว่างั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองเล่นดูกันเลยนะผมคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม channel นี้ด้วยนะครับผมไปเจอกัน โอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาปราณอัสนีนะครับผม นี่จะเป็นท่าจับดาบนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมดูดาบนะครับผมเป็นสีเหลืองนะครับผมคุณผู้ชมปอกดาบสีฟ้านั่นเองนะครับอ่ะ เราไปลองกดฟันกันเลยดีกว่านะครับผมนี่เป็นสายฟ้าทุกคนแม่งโคตรเท่อะทุกคนเวลา warp ก็เป็นสายฟ้าด้วยนะครับผมโหเท่เกินนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาจะสู้กับเราหรือเปล่าไม่สู้นะฮะอ่านี่คือประมาณนี้เลยนะครับผม skill การ warp ก็เป็นประมาณนี้นะมีมีสายฟ้าออกมารอบข้างนั่นเองนะครับผมแล้วฟันก็จะเป็นสายฟ้านะครับผมอ่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปกด skill R กันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็น skill buff นะครับผมนี่เป็น sleep นะครับผมกดดู อ่าแล้วเราก็จะหลับเหรอใช่ปะนี่เป็นการเพิ่ม speed นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมเอ้ยนี่คืออะไรอะทุกคน มันคือ buff อะไรอะมันอัปเดตใหม่ตัวละครอื่นด้วยเฮ้ยผมโดนทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งมายุ่ง ขออนุญาตรีวิวก่อนนะครับอ่าเมื่อกี้ก็เป็น skill R เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น skill ที่หนึ่งนะครับผมเป็น Thunder Flash นะครับผมลองใช้เลยปุ๊บอ่าเป็นการฟาดฟันมาแบบนี้นะครับผมอาจจะต้องมีเป้าหมายด้วยนะครับผมคุณผู้ชม ต่อไปนะครับผมเป็น skill ที่สองนะครับผมเป็น Six Flash นะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นต่อเนื่องหกครั้งนะครับผมคิดว่านะครับอ่ะจะต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาเป้าหมายกันเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชม อ่านี่โหมีคนใช้สายฟ้าเต็มเลยอะ นี่เลยแล้วกันนะครับผม Six Flash โอ้โหโดนโอ้โหสุดยอดโคตรเท่นะครับผมนึกถึง ulti ของเกมเกมหนึ่งเลยอ่ะทุกคนผมไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้นะครับผม อ่าต่อไปนะครับผม skill ที่สามนะครับผมแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะต้องกดค้างหรือเปล่าทำไมมันรู้สึกแปลกๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผู้ชมสำหรับ skill สามนะครับตอนนี้เนี่ย cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอลอง skill สามแป๊บนึงนะครับโอ้โหเป็นการฟันแบบนี้อ๋อน่าจะต้องฟันให้โดนผู้คนก่อนปะอ่าเดี๋ยวเราลองเอาไปฟันเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมผู้ชมมาไหนดูซิเมื่อกี้เนี่ยใครจะสู้กับเรานะครับผมตอนนี้เนี่ยเราพร้อมแล้วนะครับผมอ่ะตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บแล้วผมฟันไปไงวาบฟันฟันฟัน skill สามครับผมนี่อุ้ยไม่โดน อุ้ยเอาอะไรอะอะไรอะมาดิมาดิ skill หนึ่งอู้มเรียบร้อยนะครับผม แล้วผมบล็อกแล้วผมฟัน เหมือนว่าตัวนี้ก็จะอัปเดตด้วยหรือเปล่านะครับผมผู้ชมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมตัวกิวทาโร่นะครับผมเหมือน skill มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วผมฟันจังหวะนี้ปั๊บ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 โอ้ยผมโดน skill สามทุกคน แล้วผมเปิด buff นอนหลับ เมื่อกี้ยังไม่ได้หลับเลยนะครับผมให้ผมได้หลับก่อนนี่เรียบร้อยน็อกไปดี หนึ่งตัวแรกนะผมขอขอรอ skill สามได้ป่ะทุกคน อ่ามันไม่มีตัวให้เราเปิดนะครับผม โอ้โหฟันไม่โดนนะครับ ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าไม่เขามีออร่าเป็นไฟอย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ยเท่เกินนะครับผม เฮ้ยผมโดนผมจะตายหรือเปล่าเนี่ย ซิกแฟตโดนผมนี่ลากเลยลากเลย ฟันโอ้โหเฮ้ยมันคือ skill อะไรทุกคนอัปเดตใหม่ด้วยเหรอ <laughs> ผมไม่ได้อ่านข้อมูลอัปเดตนะครับผมแค่เห็นว่ามีตัวใหม่เข้ามานะครับผมก็เลยมาเล่นนะครับ แย่ละไม่ได้เล่นนานฝีมือยังตกเลย <laughs> ฟัน skill สามโอ้โหนี่ไง skill สามทุกคนถ้าฟันโดนจะเป็นแบบนี้นะครับผมเฮ้ยเท่เกินนะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะตายแล้วโอ้โหเรียบร้อยน็อกไปนะครับผมอ่าก็คือ skill สามเนี่ยเราต้องใช้ให้โดนนะครับผมถ้าโดนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่มีแอนิเมชันด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับผมผู้ชายคนนี้นะครับผมอ่าเซนอิสึนั่นเองนะครับตอนนี้แบบคือเกิดปรากฏการณ์นะครับผมปานัสนีเนี่ยเต็ม map เลยนะครับเฮ้ยเจอคนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ปูมโดนโดนเอ้ยฟันฟันเอาดิ skill สามโอ้โหไม่โดนครับ skill หนึ่งบูมสายฟ้าเอาดิโดนผมไปดิ จังหวะนี้นี่ผมยังไม่ได้เปิด buff เลยเนี่ยทุกคนอีมาดิคิวทาโร่อ๋อต้องเจอปานัสนีหน่อยขออนุญาตหลับแป๊บนึงนะครับ แล้วผมเปิดเขาพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมน็อกไปนะครับ เจ้าผมเหรอมองเหรอมาดิ มองเหรอ <laughs> แล้วผมเปิดหมดไม่สนลูกใคร skill หกเอ้ยไม่ใช่ skill สองนะครับผมมาฟันหกรอบนะครับ combo ต่อเนื่องหกครั้งนะครับ เฮ้ยเขาหนี เฮ้ยหนีไปไหน เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ล็อกเลย นี่ไง ผมล็อกแล้วทุกคนไม่ให้หนีไงแล้วผมไม่ให้หนี โหปานเสียงกับปานสายฟ้าปานอัศนีเร็วกว่าเว้ยมาดิ เป็นแค่เสียงจะมาเทียบกับสายฟ้าได้ยังไง <laughs> เฮ้ยเขาหนีเอาสุดเกินนะครับผมเออให้ไม่ให้หนีครับผมโดนตามได้นะครับผม ชอบที่ปานอัศนีมันตามได้นี่แหละ เออ skill ไปโดนโดน skill สามอู้โดนเรียบร้อยนะครับผม combo หูยังโหด แล้วผมยังโหดโหดเกิน จังหวะนี้ ไม่ให้หนีครับไม่ให้หนีแล้วผมฟันฟันโอ้โหทุกคนอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมตอนนี้ skill หกปูมโดนเรียบร้อยตายปะโอ้โหยังไม่ตายอีกนะครับ เอ้ยฟันฟันฟัน skill หนึ่ง บูมโอ้โหไม่โดนครับ แล้วผมตามสุดตามสุดต่อไปไหนไปไหนเฮ้ยเขาหนีผมสุดเกินนะครับผมแล้วผมไม่ให้หนีไงจังหวะเนี้ย เขาน่าจะใกล้ตายแล้วนะครับผมผู้ชม เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่เขาโดดไปนู่นเขาโดดไปนู่น ที่หกบูมโดนเรียบร้อยนะครับผมหนีแค่ไหนก็ไม่รอดบอกเลยครับปานี้เอามาใช้ต่อสู้นะครับผมเวลาใครหนีนะครับมาดิ เขาจะเอากับผมมาคนนี้ นี่โดนไปแล้วผมเข้าไปหาเลยจังหวะเนี้ย skill สามไม่โดนนะครับผมเปิดเขาเปิด buff เหรอเปิด buff ไปดิ มาดิ <laughs> เหมือนว่าเขาจะแค้นอะไรผมสักอย่างนะครับตรงนี้เพราะว่าผมไปเปิดเขาเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> มาดิเอาดิโดนโดนโดนผม skill หกไม่ใช่ skill หก skill สองเรียบร้อยเฮ้ยผมติด bug โดนผมติด bug <laughs> ออกได้สักทีเฮ้ยยังโอ้โหออกไปได้ติด bug ครับผมโดนเอ้ยติด bug ตึก <laughs> ติดบั๊กเฉยนะครับผมไม่เป็นไรนะผมยังออกมาได้อยู่ อุ้ย กี้ไม่ได้ล็อกไว้นะทุกคนโอ้โหแย่แล้วทุกคนผมเสียเปรียบ โดน เรียบร้อยเปิดบัฟ นอนหลับเมื่อกี้ไม่ได้หลับไง แล้วผมเปิดต่ออะไรเนี่ยติดตึกมาดิอืออุ้ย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 ผมจะน็อกผมจะน็อกทุกคน ผมจะน็อกแล้วทุกคนแย่แล้ว อือโดนโดนโดนปะไม่โดนหรอโดนโดนผมเรียบร้อยนะครับผมน็อกไปโอ้โหเกือบแพ้นะคุณผู้ชมติดบั๊กตึกไปเมื่อกี้ครับผมโอ้โหเก็บไปสองตัวแบบนิ่มๆเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรตึงแล้วผมเล่นเพลินมากนะครับผมตอนนี้น่าจะเป็นปานหลักใหม่ของผมแล้วนะผมคุณผู้ชมปานอัศนีนะครับผมบอกเลยว่าโคตรตึงนะผม เขาวิ่งตามหาผมอยู่หรือเปล่านะคนเมื่อกี้นะครับโอ้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ชอบปานอัศนีก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับ